เราอยู่บนเปาะภูนะครับ ขึ้นมาจาก บ้านหนองหลวงสปป.ลาวนะครับ ก็เดินเท้าลงไปที่น้ำตกตาดขมึบ แล้วก็เดินขึ้นมา ที่เปาะภูนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณใกล้ๆบ่าย 4 โมงเย็นแล้วครับ เบื้องหน้าที่เห็นไกลๆนั่นมันก็เป็น ไงล่ะเป็นเทือกเขานะทั้งหมดเลยแล้วก็มีน้ำตกอยู่มากมายนะแต่ว่า ตอนนี้เราไม่เห็นหรอกเพราะว่า หมอกมันลอยขึ้นมาบังนะครับ ไว้เดี๋ยวถ้า ฟ้าเปิดอากาศเปิดก็จะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงวิวทิวทัศน์ตรงนี้ที่ว่ากันว่าสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งเลยนะครับ มีโอกาสก็อยากจะให้มาเที่ยวกันนะครับ เราเป็นคณะแรกของปีนี้นะฮะที่เป็นคนไทยที่ขึ้นมาที่นี่นะครับ เดี๋ยวในวันนี้ก็จะมีคณะหนึ่งขึ้นมานะฮะ